ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 499 บาท สวัสดีครับทุกคนครับแล้ววันนี้นะครับมีเครื่องเล่นใหม่มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ครับ คือ ข้างในนี้ก็คือเป็นเตียงเป่าลมปิกนิกนะฮะพกพาง่ายนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหมนะฮะก็ซื้อจาก Shopee ออนไลน์มานะครับ ก็มีส่วนลดแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะแต่ซื้อก่อนวันที่ 9 เดือน 9 2563 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ประกอบยังไง แล้วก็ใช้งานได้จริงไหมโอเค เดี๋ยวไปดูกันครับโอเคงั้นเรามาแกะกล่องดูก่อนใช้ กุญแจ แกะไปโยย ดูสิว่าข้างในมีอะไรบ้าง เต้นเย่ ก็จะมีตัวนี้หัวปั๊มลมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะ คู่มือการใช้งานตัวเครื่อง แล้วก็หัวที่ใช้เชื่อมนะครับ ใช้ในการเชื่อมแล้วก็เอาไว้สูบนะ ประมาณนี้นะครับฉาก เสียบปลั๊กไฟ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือเป็นเตียงปิกนิกของเราขนาด 5 ฟุตนะครับผมนะฮะขนาดของเขานะครับ5 ฟุต ยาวกว้างแล้วก็สูงนะฮะโอเค เดี๋ยวมาดูกันมีเทปใส่อีกชั้นหนึ่ง มาแล้ว อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ทุกคนครับดู ด้านนี้จะเป็น ผ้ากำมะหยี่นะฮะผ้ากำมะหยี่ก็คือ เป็นด้านที่เราสามารถนอนทับได้ด้านนี้ก็เป็นด้านล่าง จะเป็นพลาสติกนะฮะ นี่ก็เป็นที่เป่าลม เราสามารถใช้นอนได้2 คน มันจะมีอะไรข้างในนี้เนี่ยไม่รู้อะไรนะครับ โอเคต้องใช้หัวนี้ครับ หัวกลางพอดีเป๊ะเลย เครื่องมาใส่ แล้วเอาเครื่องมาใส่แบบนี้ ก็เสียบอันนี้เข้าไป โอเค เสียบเข้าไป เรา ยังเข้าไม่ได้ อ๋อ ต้องใส่นี่ให้มันลึกๆก่อนไปที่นึง เสร็จแล้วครับทุกคนเสร็จแล้วครับปิดรู ปิดรูเข้าไป สำเร็จแล้ว ดูซิ เสียว นอนได้อยู่ ต้องเพิ่มลมนิดหนึ่ง เพิ่มอีกนิด โอเคครับ เตียงปิกนิกที่สามารถเอาไป ข้างนอกได้โดยการเติมลมถือว่า ใช้ได้ครับแต่เรามาดูกันว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนสามารถไปหาซื้อได้เลยนะฮะจาก ร้านหรือว่า เว็บไซต์ออนไลน์ Shopee Lazada ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปดูที่ช่วงที่เขาโปรโมชั่นเนาะคือ ส่งไวมากโชคดีมากก็คือเราสั่งในช่วงที่เขามีโปรโมชั่น โค้ดส่งฟรีนะฮะ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 499 บาท ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะครับ ผมถือว่ามันโอเคเลยแหละครับ โอเคครับ เดี๋ยว เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ กับรายการของเราคือสารพัดรีวิวนะครับ